มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิซ่า Blackpink พาไทยแลนด์กลายเป็นดินแดนซอฟต์พาวเวอร์ ล่าสุดบล็อกเกอร์เกาหลีตามรอยไปบ้านเกิดของลิซ่า หากเอ่ยถึงผู้ทรงอิทธิพลในโลกปัจจุบันแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของลิซ่า Blackpink หรือว่าลิซ่าลลิสามโนบาลอย่างแน่นอนนะคะ โดยล่าสุดกระแสความปังของเธอยังคงไปไกลอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาลิซ่าได้รับเกียรติร่วมงาน นางบริจิตมาครงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ภริยาประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลหรือว่าประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ โดยทั้งสองเดินทางไปยังสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ประเทศฝรั่งเศสเพื่อร่วมกิจกรรมการกุศล ที่มีชื่อว่า ดิสนีย์แลนด์ ปารีส X Operation Peacestone หลังจากนั้นนะคะสำนักข่าวยังได้โพสต์คลิป TikTok แสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ที่คอยช่วยเหลือลิซ่าตั้งแต่เดินกางร่มเคียงข้างกัน นั่งชมการแสดงเคียงข้างกัน หรือจะเป็นการถ่ายภาพบนเวทีร่วมกัน โดยในคลิปนั้นแสดงให้เห็นถึงความเอ็นดูและความสุขที่แสดงออกผ่านทางสีหน้าของนางบริจิตมาครงที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับลิซ่าศิลปินระดับโลกอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ